ความสวยของระดับนางงามจักรวาล
สนใจเปลี่ยนลุค
จัดฟันแล้วมีปัญหา
เบื่อฟันเก่านะคะ
จัดฟันแล้วเกิน 3 ปี เป็นเคสที่ยากมากเพราะว่ามันมีช่องว่างเล็กๆ เป็นเคสที่จัดฟันล้มเหลวนะครับ มีอุบัติเหตุแล้วก็ฟันหัก ผมว่าผมทำได้นะ ด้วยการทำเป็นสะพานฟันบน รวมกับครอบฟันบนประมาณ 12 ซี่
สวยค่ะ
สวยเนาะ สวยมากเลยอ่ะ จบลงด้วยดีนะครับ มาแบบปราบเซียนเลย
ดีค่ะ คุณหมอแบบทำไม่เจ็บเลย ไม่มีขั้นตอนไหนที่เจ็บเลยค่ะ
ก็คือว่าผมได้ไปลุยกับแลบตอนกลางคืนที่ผมว่างนะฮะ ในการดีไซน์รูปร่างฟัน แล้วก็ให้ฟันมีลักษณะเป็นลอนนิดๆเขาเรียกว่าแมมมิลอนนะฮะ
ฟันสวยเป็นธรรมชาติค่ะ
คราวนี้ถ้าคนไข้คนไหนอยากจะมาปรึกษาคุณหมอเรื่องจัดฟันแล้วมีปัญหาจัดฟันแล้วเกิน 3 ปี แล้วมันไม่จบเนี่ย คุณโทรกิ้งหนึ่งมาหาคุณหมอสุนิลก็ได้ คุณหมอสุนิลจะให้คำปรึกษาไม่เสียเงินนะครับ
อยากฝากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ถ้าเกิดแบบว่าอยากสนใจเปลี่ยนลุคนะคะ เบื่อฟันเก่านะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ หมอสุนิลค่ะ